พี่น้องเฮากับว่าสิไปเอาบักบัวเนาะกับบางเอิญมาเจอปาเฮาไม่ปาเฮาเพิ่นกำลังมาเยียไข่มุแดงเนาะกับบางเอิญมาเจอเพิ่นก็ได้เยียไข่มุแดงน้ำเพิ่อนหล่ะกันจะสิไปเอาบักบัวเลยเนาะมาเบิ่งกันเลยบักเพิ่อนชี้เยี่ยมได้ๆสำเนาห้างเก่าบ้านบอกเอารถออกไหม ผู้บริหยรนี่กำมนดครบแต่ครบว่าว่าจังว่าเด้อไปรว่าที่มาสรดรวที่เขาสะรดไปส่งเจอยู่โอ้สบายนอวิธีเงี้ยเขาเนาะเขอเลยที่มันแค่เงี้ยเแ็นจัด อ่าหัวกาลังว่าสิไปเอาบักบัวเนาะพี่น้องเนาะบังเอิญก็มาเจอมีปลาเพิ่นมาเงี้ยใครมุดแดงได้ร้ายเดี๋ยวบอกเลยฮะเอ้ยไต่ไต่ไต่เอาเงี้ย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 ชิได้ห่างมั้ยฮะโอ้ยผุนห่างสะมาห่างไงยะกันเลยไอ้ลูกไออกมานะแดงส o o ครบแลนะโอ้โห จะเป็นห้างไงตัวน่ะไม่แน่นหรอสไดายมาเบิงเบิงโอ้โหพี่น้องไข่มุดแดงตาไตาไตไต่ไปดเปลาสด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 ปลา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 ยางไปหาห้างไม่อีกเฮาไปดูปลายาง บาที่พี่เน่อายุสา้นน่า n h าเดนน้องงาเนี่ยบอพ้นทางเนาะคนทางพี่น้องเอ้ยบอลจะไปบักบัวกับเปื่อนเปื่อนฝนตกย่างเงยคระว่าตายสิยางไปจังไหนเนาะด้วยมาเด้อด้วยดวยเด้อด้รวยกับผู้ดีดินขี้ต้มย่างเงยแบบนี้อ้าวอ้าวอาบน้ำมือหนึ่งซ้ำเธอคว่า บรรยากาศท่งนายามแลงนาอ่าเฮาเกี่ยวข้าวแล้วเอาบ่ได้เนาะพอดีเกี่ยวข้าวแล้วก็ฝนตกนี่ก็เสียงฟ้าฮองมาเด้พี่น้องเอ้ยทันบ่เก็บบักบัวนี่ยังๆไอ้รวยยงเาสิไปเนาะเฮาเนาะมาอดองบัวเฮาแล้วเนาะพี่น้องเยอะแยะโอ้มีแต่ฝักใหญ่ๆ อาอาอาวงโต๊ะดีละดูผู้ไดเป่าคนนี้โอ้เนี่ยกระบิเลือกเนาะเอาดอกบัวให้เด้เป่าเด้อไปบูชาเออดอกจุ้มจเพื่อบ่อยมันเหียวเมื่ออื่นคนนะเออดอกจุมจุจุมะ ง,างา่าง่าจะว่าแล้ว่าถ่ากินมะกรูดไปเอาสตีและวามาว่าวาคนกี่รจักมาอมอย่าเล้อย่าเลยวอยจะไปไร <c ười> กลแเทกลางเดืองห่งบ่ไ <c ười> อ้รวยไอ้ลุ้ย <c ười> มาเโอ้ใหญ่มากเลยพนสดสดใหม่ๆเลยบักบัวเฮาจังได้ปีงจับโอ้พี่หนองเอ้ยใหม่ๆสดสดเออป้าเป็นไรเหรอ้าวอ้าวอ้าวเป็นไรเป็ดอ่าลงหนามไลยด้วยเด้อมาเด้อมาเด้อ เดียบร่อยเลยฟังตายเป็นพญาลายางก็ไมเลิกแห้อกเนาะอืมอ่ะเราไปคลายฟังทําไรวะนี่ ชีพักหาพเอ้อกับพ่อก,กินอยู่เนาะอ,อย่าลงบอกบวัวน้ำเด้อดอกน้อยนอยนอฮะจุบจุมจุบจุมมามาะโลอฝนมากเลยเด้เนี่ยเหมือนมากอีกแล้วโมแดงไฟดับอีกแล้วโมแดงนี่ โอไปห่อแถนะผู้ดีเพียงแอวน้อเอาใบมานําเด้อสิไปห่อๆๆไว้เด้อจังบ่เหี่ยวมีบ่แล้วหอยหั่นได้ย่ามาบ่ทานตนขยไข่มแดงมีแต่แม่ตุ้ยๆแม่นบ่ น้องเพิน่นถ้าก็เอาโงปีเดียวหนึ่งได้นี่น่าเสียโงแต่ห้ายปีก่อนบนนอกชามสิค้ายเดี๋ยน้องอาก็ได้น้องฮ้าก,กับเสี่ยลงโอ้ยนี่มันแต่งงามน้องเฮาน้องแคบบาทมัน,ม,นมันก็แต่งงามไว้ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งพงบนดมผัดมาเอาเอาอะไรนะเสียจใไดจเฮามีปัญญาเอาเฮาเฮามีปัญญาเอาแต่เพียงซำนีบังอนความเกงเจ้าเบิ่องบนขอลงไปปิ้งโตห้าวพี่นนี่เออบวก่าพวกเกลียวกระบอกดีกินเท่านั้นแหละเขาฝากรถเมล์รถไปเยี่ยไข่โมเดงใจไหนสองคนจะขึ้นมาสะแต่พ่อบ้านทุยเอิญกินแน่นอนโย่ ใครอะไรแต่เพียงไก่ที่ลงไปเดินข่อยกับบกะอ่ะเอ้าเราสมาอยเราสีมาอ้ส่างเละเราเราอยู่ีเปย่ใมูแดงก็เม่เราคจะว่านี่อะไรต่เพียงไก่ไีโบกะลงมึงที่ลงไปผูก็ยังถูตุ่มนี่แ้กองให้คอยแน่เอ้มึงยสีีกลกเออ่อยสีดึงจะมะเขากัดึงกันกีอย่าฝากูบทค พี long, ่นายออนคอยอย่างลกเอาหมากแถวหนึ <ook setting noise> ่งออนคอยประกาศโลกในแถวหนี oh, ่มันใกล้กขคอยสิกาเอานี่บอนี่จะเบิ้งคอยเอานี่ไกลๆเนี่ยอย่าสีปอยปอยกูไหนอย่าสีปอยกูนี่ไหนจะมาปล่อยกูกลาเอาเบิ้งบังออนเบิ้งโอ้ยดอกนี่มันบานเพราะเหงื่อเลยแกเบิ้งเบิ้ตีไกลกว่าเอาตายกักมัเนี่เอ้าเอ้ามันบานแล้วดอกนี่ฮะ เอามึงมากเรกได้ด่านี่ได้ได้บอนี่เออได้ได้ได้จีบจีบอ้ยมันมันช่วลูกเราโอ๊ยเบาบางรับเลยอ่อนลงสันไพสันสิบีเป็นยาเอาสมบูรณ์อีกเนียเอาได้รายแล้วกูจีไปขายนี่เปลว่าอยากเป็นแบบสี่พ่อเปลว่าอ้ยสีเอาหัดเหล้าข้าวปุ่นตาหายลูกผู้ใดกที่เปล่าจะเป็นหนุ่มให้หนาอ้ยยังม่รู้ มาออนวานาจะมาแขกอันน้ามึมึงกูเสียเล่าเล่าเลาเลาป็นยินเล็กหน่อยแล้วฮะแค่น้กูเดี๋ยวเคยตะกือห้วอีล้วฮันอ้อนงือหัวยอีแล้วฮันมันฟังเสียงมันกระยานเลยยามันกูโอ้ยโอ้ยไปตลอดอยู่บอพูน้าอยู่กลางเดือนบอตะเปาหายละไอ้ลุยลุยนาจีต้มกูหรอวากูสีมะลหเพื่อนไปอันนั้น้ำมุดมุดมุแดงเขาเขาเขาเห็ดห้างมุดแดงตกลงมาเราไปเกือกแล้วาสักยางไง เบอร์บอกเรายังมาทำเสาขันได้ฮะกรีไปเก็บห้อยไปบ่ย่ใเก็บอยดีเามี่บ่ก็มี่อะไรด้อยมัสิวเนี่ยมีหดปากว่ติมือด้ยงนีอาบน้ำยาไงเพิ่นปอดเลาสี่สนนะไอ้รวยขืนน้ารวยลยไอ้ไอ้ไอ้ลยบางอ่ออย่ะสิไปเอาที่มันน่อยหนึงก็สิไปกินจังไงอ่ามันนไ้เกอ่อนเือนที่เขาสิป้ามันใหญ่มันใหญ่จะได้กินไรสะได้บ่ กินได้อยู za? ่ส่กินได้ใส <huh ่บอกกินเอาเลยมาหน่อยๆเรากลับไปเอามากินใช่่ไใ่โมดเครื่องบินแล้วไอ้ด้วยโอ้เ็ดบอกไมร้ายน่เพราะว่าจะเป็นีดีนะก็ซ้ำเอาได้เนนอะเออ พี่น้องเอ้ยผลสามสิได้ดตรงเลยโลอีกโมโลฮะสิได้บ่น้ออ้าวมันก็มีหมากหน่อยมางใหญ่น้ะไม่โนเลิกีบอ่ไม่เลิกเพียงเอลลกเหนอนะเออเปียกชนิดจะโสเปียกก็อามนาแต่ว่าไปอาบได้เถอะไผมไงผมไงเปียก ผู้ใดเอือดหมดจ้กเขาไมดเอือนเจ้าก็สอบแตะเราฝนตกผู้ดฝนตกมาอะพฝนเมือดยางไงเมือดคืบเลยดิกระปิ้นไล้ไบดนี้ตีแล้มาไห้น้อยเดียวผู้ใดสิไปาเอามาดิเออเขาเลยเดือดฮะจมาตึงๆนอกเพเริเป้เอามากรมากินด้ยมึงจะไม่เอ็ดจริงจนด้วย đỉnh nạm ta lay, ô cụt gì, sối quan hàm, vá mắc cái này mắc búa, phải mày đấy. chum chum nhoi nhoi, sốt thằn sao mua đây, nè theo theo theo, theo nì men bớt chum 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 chum, ờ, ờ. ờ. Bùa mà à, chum bao theo nì theo nì men bớt nì bao theo nì cái chum ăn chum nhảy ban này nọ. Cạp ban Nhi, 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 2 đồ, 3 đồ, nhi, chu kì, cây cây, nhi, cây mị, nhe Mà lấy thô, mà lấy thô Tại, <laughs> cú bị yên, nhe, mừng bờ, này, cú bị thô, hay, mà lấy thô Ừ, hẳn lẽo tụi bà nương, nhe, nào Cú bị kẹp, bà nương, đi bọc, nhe sát cúm, sát kiếm, thô cúm, nhé Nhanh bộ Cú kiếm, chấp độc Cú bị khảo, cú โอ้ยมีแต่ดอกงามยาสีลงเอาเมื่อไเด้อบันี้เด้อมากบางเอนี่ก็ลงเอาเมืออ้างยางหอยซรัไปโดหัวกระเซนอะใบก่อนได้เว้ยไปหอยสซรถมันกะเดี๋ยวเมือเียวมนบอมันนิดเซฟม้นสินบ่เมื่อวาเลยบ่เป็นยังไม่อย่งออกจากไฟมากมื่นึงแบตเบิดอะอ้าวใหู้จ้าของัวแบตกูอยามถามผิด ตายตายตายบางอ่อนไปแม่บางอ่อนโลกแม่เขาจะอยากได้ฮะซุดสดใหม่ใหม่อยากได้จักโรสกระดูกเดสเอาออยากได้จักโรสกระดูกเด็ดเอาโดนี่นี่ลองนี่บัวลองบัวไม่ใช่นะน่าจะเป็นหมากตึงหวานเป็นหวานเลยนี่เออถามมาต้องขายก็ได้เดียจะดอก เรายปไปเต่มน้ามอะไนคอยเด้อเมนาอไัปยางขามดอกบัวเขาเนี่ยน้าหนาเนาะน้าันจนยา